I came for blood, your days are done. I came to win, you came to run.
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะฮะ ก็อยู่กับ Channel ไซโค้ง Channel ที่ตอบโจทย์คอบอลทุกท่านนะครับ มีเนื้อหาสาระทัศนะครบจบที่นี่ที่เดียวนะครับ วันนี้อยู่กับโกอามมีเช่นเคยนะฮะ แน่นอนในค่ำคืนนี้เองต้องบอกว่าฟุตบอลก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ จัดกันมาให้ สาม ตัวเต็งตัวเน้นวันนี้ก็จะเป็นทางด้านของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สอง คู่ด้วยกันนะฮะ และก็ตบท้ายที่ด้านของศึกลาลิกาสเปนนะครับสองคู่แรกนั้นเราจะไปกันทางด้านของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะ ก็บอร์นมัธเองจะเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางด้านของลิเวอร์พูลนั่นเองนะฮะ คู่นี้เจอกันเวลาสี่ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ ในส่วนของคู่ที่สองวูลแฮมป์ตันเจอกับทางด้านของแอสตันวิลล่านั่นเอง คู่นี้เจอกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเรา และปิดฉากทางด้านของศึกลาลิกาสเปนนะ คู่นี้ก็เป็นการเจอกันระหว่างแอตมาดริดเจอกับทางด้านของมายองกานั่นเองนะครับ คู่นี้เจอกันเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะ ก็โกอามเองก็ฝากด้วยนะ ฝาก สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกับโกอามนะก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะหรือจะสแกนบาร์โค้ดง่ายๆเท่านั้นเองนะครับก็ฝากกันด้วยนะเพราะว่าในกลุ่ม วี พี นั้นก็จะมีตัวเต็งตัวเน้นให้กันตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับในส่วนของคู่แรกนั้นเราก็จะไปกันทางด้านของบอร์นมัธเลยนะฮะต้องบอกว่า ล่าสุดเองนั้นกุนซืออย่างอิราโอล่าเองก็เพิ่งจะเปิดรังนะฮะเอาชนะทางด้านของฟอเรสต์มาในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับความพร้อมวันนี้จริงๆแล้วก็มีตัวเจ็บที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะอย่างเจมส์ฮิลนะฮะแล้วก็อเล็กซ์สกอตรวมไปถึงทางด้านของอดัมสมิธด้วยเช่นกันนะฮะต้องบอกว่าเป็นเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่ยังไม่หายจากการบาดเจ็บนั่นเองนะครับก็คาดการณ์ว่าเกมนี้ key man ตัวหลักๆเลยนะฮะเราก็จะเห็นทางด้านของ วันตาร่าออสตัสยืนหน้าเป้ารัสกอนในเกมนี้นะครับแล้วก็สามประสานกลางรุกก็จะเป็นทางด้านของดิวส์บูสจัสตินไคเวิร์ดแล้วก็อองตวนเซมอนโยนั่นเองนะฮะที่จะเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังนะครับในส่วนฝั่งของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลเองนะฮะก็ต้องบอกว่าล่าสุดนั้น เป็นการบุกไปพ่ายให้กับทางด้านของ พี เอส วี มานะฮะในลีก ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะฮะช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองต้องบอกว่าวันนี้ ก็ค่อนข้างที่จะจัดนักเตะ ครบเครื่องพอสมควรนะครับเพราะว่านัดล่าสุดนั้นก็เป็นการบุกไปพ่ายมาทำให้วันนี้มีการปรับเปลี่ยนกันสักเล็กน้อยนั่นเองนะครับแต่ว่าข่าวดีวันนี้เองก็จะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บหรือติดโทษแบนนั่นเองนะฮะก็คาดการณ์ว่า key man ตัวหลักวันนี้ก็จะเห็นทางด้านของ โมฮาเหม็ดซาลาห์นะโดมินิก โซโบไลแล้วก็โคดิกักโปเองนะฮะก็จะเป็นสามประสานกลางรุกคอย support ทางด้านของลุยดิอาร์ตที่จะออกสตาร์ทยืนหน้าเป้ารัสกอร์ในเกมนี้นะครับฉะนั้นแล้วเกมนี้นะฮะแน่นอนว่าทั้งคู่นั้นถือว่าตึงด้วยกันทั้งคู่เลยนะฮะเพราะว่าทีมอย่างลิเวอร์พูลเองที่ค่อนข้างแบกรับความกดดันในทางด้านของพรีเมียร์ลีกมาพอสมควรนะวันนี้เจอกับ บอร์นมัธเองก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มก็กำลังร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าห้าเกมหลังสุดนั้นพวกเขาก็คว้าชัยไปถึงสี่เกมด้วยกันฉะนั้นคู่นี้โกอามเองก็มองว่าต่างฝ่ายต่างต้องการสามแต้มสำหรับในแมตช์นี้ก็น่าจะมีโอกาสที่เกิดสกอร์สูงอย่างน้อยก็ สองถึงสาม ประตูขึ้นไปนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของคู่ที่สองของเรานะฮะก็จะเป็นทางด้านของวูฟแฮมตันเองก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของแอสตันวิลล่านะคู่นี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าบ้านเองฟอร์มล่าสุดนั้นก็เพิ่งจะเปิดรังพ่ายให้กับทางด้านของอาร์เซนอลมานะฮะในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับความพร้อมวันนี้จริงๆแล้วก็ถือว่า มีผล ต่อทีมโดยรวมนะเพราะว่าทางด้านของชาวโกเมสเองที่ติดโทษแบนก็ไม่ได้ลงในเกมนี้ด้วยเช่นกันนะรวมไปถึงด้านของซาร่าดาราดิซิตนะบูบาก้าตาโอเร่แล้วก็เอนโซกอสเลสนะฮะก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในช่วงพักรักษาตัวกันอีกสักระยะหนึ่งนั่นเองนะครับวันนี้กุนซืออย่างเปเรล่าเองก็น่าจะจัดทัพมาค่อนข้าง สมบูรณ์พอสมควรนะครับก็ key man ตัวหลักๆนั้นก็จะมีมาทิอุสคุนยาออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าราชกรในเกมนี้นะครับแล้วก็สองกลางรุกก็จะมีปราโบซาลาเบียแล้วก็ฮวังฮิซานนั่นเองนะที่จะทำที่คอย support อยู่ด้านหลังนะครับสำหรับทางฝั่งของทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะกุนซืออย่างอูไนเมรี่วันนี้ต้องบอกเลยว่าล่าสุดนั้นเพิ่งจะเปิดรังนะฮะเอาชนะทางด้านของเซลติกมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นก็ คึกคักพอสมควรนะแต่ว่าวันนี้เองก่อนลงสนามจะไม่มีทางด้านของมัตติวแคสนะไทโรมิงปาอูตอเรสแล้วก็อามาดูโอนาน่านั่นเองนะฮะที่ต้องบอกว่ามีอาการบาดเจ็บโอ้โหหลายรายเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ก็มีผลต่อทีมพอสมควรนะฮะกุนซืออย่างเอมิลี่วันนี้ก็น่าจะจัดทัพปรับเปลี่ยนกันสักเล็กน้อยนะฮะโดยจะมี key man ตัวหลักๆอย่างโอลิวิสกินเองก็จะออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าลาสกอร์ในเกมนี้นะครับส่วนกลางรุกนั้นก็จะเป็นร่างของเรออนเบอรี่นะมอร์แกนโรเจอร์แล้วก็รอนเจนมาเลนเองที่จะทำหน้าที่ลงลาสกอร์ในเกมนี้ร่วมกันนั่นเองนะครับ สำหรับคู่นี้นะฮะมองโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างวูฟเองนั้นก็โอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยดีสักทีเดียวนะฮะและล่าสุดเองก็เป็นการเสียเชาโกเมสด้วยยอดแข้งคนสำคัญเลยนะฮะแล้วก็รวมไปถึงด้านของโจเกนสตาร์ทเองที่มีอาการบาดเจ็บยิ่งทำให้พวกเขานั้นเล่นในบ้านวันนี้จำเป็นต้องโหถือว่าค่อนข้างที่จะไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่ทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าเองวันนี้ที่ต้องบอกว่าล่าสุดนั้นก็เพิ่งจะดีอกดีใจคว้าชัยชนะมาได้นั่นเองนะทำให้เกมวันนี้โกอามเองก็มองว่ามีโอกาสเหมือนกันนะอีกหนึ่งคู่ที่จะมีโอกาสเกิดสกอร์สูงอย่างน้อยก็ สองถึงสาม ประตูรวมกันขึ้นไปนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของคู่สุดท้ายนะเราก็ปิดฉากกันทางด้านของศึกลาลิกาสเปนนะคู่นี้แอตมาดริดจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนด้านของมายอร์กานั่นเองนะครับเจ้าบ้านอย่างแอตมาดริดเองนะฮะวันนี้ก็จะไม่มีทางด้านของคาบิคาร่านะแบ็กซ้ายตัวหลักเลยที่มีอาการบาดเจ็บนั่นเองนะฮะรวมไปถึงด้านของกองกลางอย่างโรดิโกเดปรอนะฮะที่ติดโทษแบนด้วยเช่นกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นสองรายที่ค่อนข้างสำคัญพอสมควรนะฉะนั้นเกมวันนี้ก็จะเห็น key man ตัวหลักๆก็อย่างคูเรอัสเบรสนะลงลาสกอร์ในเกมนี้ร่วมกับทางด้านของอองตวนกริสมันแล้วก็ คอนเนอร์กาลาเกอร์เองก็น่าจะได้เล่นตรงกลางแทนเดอะปลอนะฮะที่ติดโทษแบนนั่นเองนะโดยมีด้านของโกเก้น่าจะประสานงานข้างๆคอย support กันนั่นเองนะครับสำหรับ ทีมเยือนแล้ววันนี้นะฮะโอ้โหต้องบอกว่ามายองก้านั้นฟอร์มโดยรวมแล้วถือว่าไม่ดีด้วยเช่นกันและล่าสุดก็มีกองกลางตัวหลักอย่างมานูมอรานิสเองที่มีอาการบาดเจ็บด้วยเช่นกันนะรวมไปถึงห้องเครื่องอีกหนึ่งรายนะอย่างออสการ์มากาเลสที่ติดโทษแบนนะครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่ามีผลต่อทีมค่อนข้าง เยอะพอสมควรนะครับ ส่วน key man ตัวหลักๆวันนี้นะเราก็จะเห็นว่ามีการปรับเปลี่ยนทัพกันสักเล็กน้อยนะอย่างอันโตนิโอซันเชสเองก็น่าจะลงมาเล่นมิดฟิลด์ตัวรับกับซามูคาสตานะที่เหลือก็ถือว่าค่อนข้างที่จะพร้อมเหมือนกันนะก็อย่างดานี่โรดริเกสก็ยืนกลางรุกคอย support ทางด้านของไคลาลินเองที่จะทำหน้าที่ลงล่าสกอร์ในเกมนี้นะครับฉะนั้นคู่นี้นะฮะแอตมาดริดเองต้องพยายามเร่งเครื่องกลับมานะเพราะว่าเริ่มเจอเรอัลมาดริดทิ้งห่างถึงสี่แต้มด้วยกันนะแถมงานแผ่วไปต้องบอกว่าเยอะพอสมควรนะอย่างไรก็ตามสถิติในบ้าน แอตมาดริดก็ถือว่าไว้ใจได้นะฮะก็น่าจะอย่างน้อยน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มในเกมนี้นะครับ สำหรับในส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอย่างมาโยก้าเองนะฮะก็ตลอดสี่นัดหลังสุดนั้นพวกเขาก็ ถือว่าคว้าชัยไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับและ ก็ถือว่าเสียสกอร์ค่อนข้างเยอะพอสมควรวันนี้ key man ตัวหลักๆเองก็มีการบาดเจ็บด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นคู่นี้นะฮะก็มองจริงๆแล้วก็ถือว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ เจ้าบ้านนั้นน่าจะทำสกอร์ได้ก็ค่อนข้างสูงพอสมควรฉะนั้นคู่นี้โกอามเองก็มองว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูงก็อย่างน้อยนะฮะ สองสาม ประตูขึ้นไปนะครับฉะนั้นก็ฝากกันด้วยสามคู่เลยนะฮะก็มีโอกาสที่จะเกิดสกอร์สูงในกันทั้งสามคู่ฉะนั้นใครที่ติดตามโกอามอยู่แล้วนะฮะก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็ สามารถเข้าร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะก็แค่ add ไลน์เข้ามาหรือสแกนบาร์โค้ด ง่ายๆเท่านั้นเองนะครับอ่ะก็ฝากกันด้วยเช่นกันนะครับก็ร่วมมาคอมเมนต์อ่าอีกอย่างนะก็จะบอกว่ามีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันด้วยเช่นกันนะสำหรับท่านใดที่ต้องการเข้าร่วมสนุกกับโกอามนะฮะเพียงแค่ทายผลสกอร์คู่ใดก็ได้นะหากทายถูกก็รับรางวัลไปเลยหรือจะทายว่าทีมใดเป็นฝ่ายชนะเท่านั้นง่ายๆนะครับก็เพียงแค่แคปหน้าจอมาแล้วก็ add เข้ามาอ่าสอบถามทางด้านของโกอามได้เลยนะฮะเดี๋ยวรางวัลนั้นเราจัดกันให้อยู่แล้วแน่นอนนะครับอ่ะก็ฝากกันด้วยเช่นกันนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานไซโค้งแล้วก็โกอามได้ทำงานกันต่อไปด้วยสำหรับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ